GoodTalk สวัสดีครับผมแอดมิน A นะครับ คุณผู้ชมอยู่ในช่วง GoodTalk นะครับ และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเจอกับอาหาร ซึ่งเขาว่าแบบนั้นนะครับ หรือสำหรับเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ก็คืออาหารโคตรแปลกจากทั่วโลกมาให้ชมกันนะครับ คือไม่แน่ใจจริงๆว่าถ้าอาหารพวกนี้มาอยู่ต่อหน้าแล้วจะกล้าลองกันไหม และคุณผู้ชมดูจบแล้วกล้าลองกันบ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์หรือใครที่หลงเข้ามาก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ทางช่องด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยอาหารอย่างแรกกันก่อนเลย ก็คือจมูกกวางมูสนะครับ จมูกกวางมูสถือเป็นอาหารอันแสนอร่อย อาหารรสเด็ด อาหารขึ้นชื่อของชนพื้นเมืองทางตอนเหนือของ阿拉สก้าและแคนาดา อาหารที่น่ากินนี้มีวิธีการทำก็คือทำโดยการเคี่ยวเนื้อจมูกกวาง เหมือนตามชื่อของมัน แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้นนะครับที่ใส่ลงไป ยังใส่ส่วนอื่นๆลงไปด้วยเช่น ใส่หู ใส่ริมฝีปาก ก็คิดภาพตามก็เหมือนซุกี้ยังไงอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องเทศตามลงไป แล้วก็รอให้เย็นลงนิดหน่อย แล้วเติมน้ำซุปลงไป แล้วเอาน้องไปทำการแช่เย็น จนส่วนผสมกลายเป็นเยลลี่ ซึ่งจะเสิร์ฟในเวลาต่อมา ก็คือคิดภาพตามก็น่าลองเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากลอง ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะหามากินกันได้ง่ายๆนะครับ เพราะมันไม่มีขายตามร้านอาหารของประเทศเขา เพราะจะมีแค่ในงานเลี้ยงและงานเทศกาลพื้นเมืองเท่านั้น อยากลองกันไหมครับคุณผู้ชม มาต่อกันด้วยทอดทารันทูล่าที่กัมพูชากันต่อนะครับ ใครกลัวแมงมุมแนะนำกดข้ามไปดูอันดับต่อไปกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าข้อนี้คือมาแบบเน้นๆจริงๆนะครับ ก็คือสำหรับชาวกัมพูชาเนี่ยทารันทูล่าทอดเนี่ยเป็นอาหารพิเศษมากๆ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ ไม่ซับซ้อนมาก ก็คือเอาน้องมาทอดในน้ำมันและกระเทียม แค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ หลังจากทอดเสร็จขาน้องและตัวน้องก็จะกรุบกรอบน่ากินมากๆนะครับ ผมเดาว่าน่าจะคล้ายๆกับทอดแมลงในบ้านเรานะครับ ชาวกัมพูชาเนี่ยเริ่มกินพวกน้องทารันทูล่าเนี่ยในช่วงยุคเขมรแดง ซึ่งเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยอาหารหายาก และชาวบ้านต้องกินทุกอย่างที่หาได้เพื่อความอยู่รอด ทุกวันนี้แมงมุมอาจมีราคาแพงถึงตัวละ 1 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงสำหรับชาวบ้านที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไปเที่ยวกัมพูชาก็แนะนำลองหาลองดูได้นะครับ อาหารชนิดต่อไปก็คือแซนด์วิชสมองวัวทอด มิดเวสต์สหรัฐอเมริกา สมองวัวทอดเนี่ยมีต้นกำเนิดในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นอาหารที่ยอดนิยมในแถบมิดเวสต์หาได้จากโรงฆ่าสัตว์เพราะโรงฆ่าสัตว์เก็บไว้ขายอยู่แล้วนะครับ เมื่อคุณไปซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็แค่เอาไปใส่แซนด์วิชหลังจากทอดในกระทะ แต่ว่าหลังจากโรควัวบ้าเริ่มโผล่ขึ้นมาในยุค 80 เนี่ย สมองวัวทอดก็ลดความนิยมลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็คือยังมีอยู่นะครับ ก็คือจะขายในรัฐมิสซูรีและอินเดียนาที่มีสมองวัวทอดขายอยู่นะครับ คุณผู้ชมอยากไปลองก็บินไปลองได้เลยนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยก็คือภาคอีสานนะครับ บ้านผมก็มีให้ลองชิมเหมือนกันนะครับ เรามาต่อกันด้วยคูซูมาซู อิตาลี คูซูมาซูคืออะไร คูซูมาซูก็คือเป็นชีสที่อันตรายที่สุดในโลก และเป็นชีสที่ผิดกฎหมายในสหภาพยุโรปนะครับ คือเขาห้ามกินกัน มันมีต้นกำเนิดจากเกาะซาร์ดิเนียของอิตาลี มันก็คือชีสนมแกะที่เต็มไปด้วยหนอนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยก็คือหนอนมันยังไม่ตายนะฮะ มันก็ดิ้นดอกแดกดอกแดกในชีสนมแกะนี้ และคุณผู้ชมลองนึกภาพตอนมันดิ้นในปากเราสิฮะ แค่คิดยังสยองไม่หายแล้วนะครับ เรามีวิธีการทำมาฝากด้วยนะครับ ก็คือเผื่อใครอยากลองทานดูนะครับ ก็คือเอาชีสเนี่ยทิ้งไว้ในที่มืดแล้วปล่อยให้มันเน่านานประมาณ 2-3 เดือน ทำแบบนี้ก็เพื่อให้แมลงวันเนี่ยมันมาวางไข่ในชีส แล้วไข่มันก็จะฟักตัวออกมา ตัวอ่อนก็จะเริ่มกินชีสและปล่อยอุจจาระ ซึ่งทำให้ชีสนี้มีความนุ่มพร้อมรสชาติที่เข้มข้นมากๆนะครับ ทำแค่นี้มันก็จะพร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ลิ้มรสชาติอันแสนพิเศษนี้นะครับ มาต่อกันด้วยเฮาคาวที่ไอซ์แลนด์และกรีนแลนด์นะฮะ คุณผู้ชมหลายคนอาจไม่รู้จักหรือไม่เคยได้ยินเลยว่ามันคืออะไรเฮาคาวเนี่ยเป็นของว่างหรืออาหารว่างแบบดั้งเดิมในไอซ์แลนด์และกรีนแลนด์ มันทำมาจากปลาฉลามหมัก วิธีทำก็ง่ายๆครับ ก็คือหั่นเนื้อฉลามเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ๆ ใครนึกภาพไม่ออกก็อารมณ์เหมือนขาหมูที่ห้อยขายตามตลาดขายหมูบ้านเราอะครับ แล้วเอาไปแขวนไว้ให้แห้งเป็นเวลา 4-5 เดือน สิ่งที่ได้ก็คือขนมที่มีกลิ่นคาวคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นแอมโมเนีย นี่เป็นเทคนิคนะครับโบราณในการถนอมอาหารถนอมเนื้อสัตว์ คือมันเป็นวิธีปฏิบัติทั่วๆไปในประเทศนอร์ดิกมาหลายศตวรรษแล้ว คนในท้องถิ่นเนี่ยบอกว่ารสชาติมันเด็ดมากๆนะครับ แต่ผู้ที่ไปเยือนเนี่ยมักจะพบว่า รสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยก็คือ ก็แง่ละเหมือนฝรั่งมากินปลาร้าบ้านเราก็น่าจะอารมณ์ไม่ต่างกันมากนะครับ ฟูงูประเทศญี่ปุ่น ใครจะไปรู้ว่าฟูงูที่มีหน้าตาน่ารักขนาดนี้ จะเป็นปลาที่มีพิษที่โคตรจะร้ายแรง ร้ายแรงขนาดไหนนะหรอ ก็คือพิษของน้องเนี่ยมากพอที่จะฆ่าคนได้ 30 คนกันเลยทีเดียว แต่สิ่งที่แปลกก็คือในญี่ปุ่นเป็นอาหารที่มีการกินกันอย่างแพร่หลาย โดยมีการกินหรือบริโภคมากกว่า 10,000 ตันในแต่ละปี คือเยอะมากๆนะครับสำหรับของกินที่เป็นอันตรายขนาดนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะไปลองกินก็หายห่วงได้เลยนะครับ ก็คือเชฟเนี่ยที่จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ จะต้องได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีในการเอาพิษออก และต้องผ่านการฝึกฝนอบรมเฉพาะทาง 2-3 ปีกันเลยทีเดียว จึงจะได้รับใบอนุญาตในการปรุงฟูงูนะครับ เรียกได้ว่าปลอดภัยหายห่วง แต่ฟูงูเนี่ยแผ่นเดียวเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือสูงถึง 200 เหรียญสหรัฐนะครับ แพงใช้ได้เลยนะครับ เรามาต่อกันด้วยซันนักจีที่เกาหลีใต้กันนะฮะ เคยอยากกินอะไรที่มันดุกดิกดุกดิกในใจของคุณบ้างหรือเปล่าครับ ซันนักจีเนี่ยคือหนวดปลาหมึกยักษ์ที่ถูกตัดลงบนจานทันที พวกมันถูกตัดออกจากปลาหมึกที่ยังมีชีวิตอยู่ และมันก็จะดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่แบบนั้น เพราะเซลล์ประสาทของพวกมันเนี่ยยังไม่ตายนะครับ และที่น่าตื่นเต้นก็คือ มันจะดิ้นต่อหลังจากที่คุณผู้ชมเนี่ยกินเข้าไปในปากแล้ว แล้วก็มีหลายเคสมากๆนะครับที่คนกินเข้าไปเนี่ยสำลักพวกมันออกมา เพราะหนวดปลาหมึกเนี่ยสามารถจับที่หลังคอคุณได้นั่นเอง เรามาต่อกันที่บาลูตประเทศฟิลิปปินส์กันนะครับ อันนี้ก็คือไม่รู้จะแปลกหรือเปล่านะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ก็คือลองคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะครับว่าเคยกินหรือเปล่า แต่แถวบ้านแอดมินเนี่ยก็คือมีอยู่นะครับ ตามตลาดนัดเนี่ยมีเป็นประจำเลย แล้วก็แซ่บเวอร์มากๆนะครับ แล้วก็บาลูตเนี่ยเป็นที่นิยมในฟิลิปปินส์ถือว่าเป็นวิธีการกินไข่ที่แปลกในสายตาฝรั่ง บาลูตทำมาจากไข่ที่ต้มจนเดือดโดยมีลูกเป็ดที่เป็นตัวแล้ว อายุน้องเนี่ยก็จะประมาณ 12-18 วันนะครับ ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปซะด้วยนะครับ แต่ว่าในสายตาของฝรั่งหรือชาวต่างชาติเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่น่าขยะแขยงนะครับ มาต่อกันด้วยหอยนางรม Rocky Mountain นะครับทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา หอยนางรม Rocky Mountain เนี่ยไม่ใช่หอยนางรมเลยนะครับ บอกก่อนนะครับ ชื่อเนี่ยน่ารักนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเลี้ยงวัวเรียกกันเฉยๆนะครับ ความจริงมันคือลูกอัณฑะวัวนั่นเองนะครับ เมื่อลูกโคเนี่ยยังเล็กนะครับ ลูกอัณฑะจะถูกเอาออกมา แล้วเอาไปชุบเกล็ดขนมปังและทอด บางคนบอกว่ารสชาติมันเนี่ยคล้ายกับหอยนางรม บางก็บอกว่าคล้ายกับเนื้อกวาง และในปัจจุบันเนี่ยยังคงได้รับความนิยมอยู่ในรัฐโคโลราโดและมอนทานานะครับ ใครอยากลองเนี่ยก็คือไปหาลองได้นะครับ อาหารสุดแปลกอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ ฮาสกิสสกอตแลนด์นั่นเองนะครับ ฮาสกิสเนี่ยทำด้วยอวัยวะแกะต่างๆนะครับ เช่นหัวใจ ตับ และปอดหน้าตาเนี่ยอาจจะเหมือนหม่ำแต่ก็ไม่ใช่นะครับ อวัยวะนั้นเนี่ยจะเอามาผสมกับเครื่องเทศและข้าวโอ๊ตทำเป็นเนื้อพุดดิ้งนะครับ จากนั้นนำส่วนผสมไปต้มในกระเพาะแกะกลวง มันเป็นอาหารรสเลิศสำหรับชาวสกอตแลนด์ตัวจริงเสียงจริง แหม น่าอร่อยใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยมีเมนูไหนที่คุณผู้ชมอยากลองบ้างหรือเปล่าครับ ส่วนแอดมินเนี่ยก็คืออยากลองสัก 2-3 อย่างเลยนะครับ น่าอร่อยใช้ได้อยู่นะฮะ คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันด้วยนะครับ จะได้คุยกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ